ลุงเคยเล่าให้ฟังว่า เคยมีเรื่องกับคู่อริ ลุงผมโดนรุมใช้ทั้งไม้ทั้งขวดตี แต่ไม่เคยแตกเลยครับ จะมีก็แค่ช้ำๆบวมๆเท่านั้น หรือในสมัยก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง Bandan Amulets นะครับ วันนี้แอดมินก็จะมีเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับ จะเป็นพระเกจิท่านใดไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
วันนี้แอดมินขอหยิบยกเรื่องราวปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคล ที่คุณเทคเทพได้เล่าประสบการณ์ไว้ในแฟนเพจ Facebook ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงของคุณลุงของคุณเทคเทพนะครับ คุณเทคเทพได้เล่าให้ฟังว่า ประสบการณ์ส่วนใหญ่ผมจะได้รับฟังจากลุง ซึ่งท่านเคยบวชและสักอยู่ที่วัดบางพระประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดครับ ลุงเคยเล่าให้ฟังว่า เคยมีเรื่องกับคู่อริ ลุงผมโดนรุมใช้ทั้งไม้ทั้งขวดตี แต่ไม่เคยแตกเลยครับ จะมีก็แค่ช้ำๆบวมๆเท่านั้น หรือในสมัยก่อน หลังจากที่สึกออกมาแล้ว ก็จะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ ดูถูกลุงเสมอว่างมงาย ขี่คุก ขี่ยา สักเต็มตัว ลุงผมจะห้อยหลวงพ่อเปิ่นทั้งหมดครับ ซึ่งบางทีลุงของผมก็ถูกท้าทายให้ใช้มีดกรีดครับ ซึ่งลุงบอกว่าไม่อยากโอ้อวด แต่คิดอีกทีก็จะทำให้คนเหล่านั้นเกิดความศรัทธาในองค์หลวงปู่ครับ และจะได้เดินทางมาทำบุญที่วัด หลวงปู่จะได้นำเงินไปสร้างสิ่งต่างๆ ลุงบอกว่าตอนที่บวชรู้และเห็นในสิ่งที่หลวงปู่ได้ทำ เกิดประโยชน์มากมาย ซึ่งบางครั้งลุงถูกท้าทายมากๆเข้า จึงตกลงครับ โดยที่ลุงจะบอกกล่าวกับครูบาอาจารย์ก่อนทุกครั้ง ว่าวัตถุประสงค์ที่จะลองคืออะไร และจะขอขมาครับ พอลุงได้นำมีดกรีดลงที่ข้อมือ ผลปรากฏว่าไม่เข้าครับ เลือดออกเป็นยางบอลเพียงเท่านั้น บางคนถึงกับอึ้ง แต่บางคนก็ไม่เชื่อ เอามีดเล่มใหม่มาก็เหมือนเดิม ก็ไม่เข้าอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าเล่มไหนๆก็ไม่เข้า ลุงผมบอกว่า ถึงอย่างน้อยเขาอาจจะไม่เกิดความศรัทธา แต่เขาเหล่านั้นก็จะได้ไม่คิดลบหลู่ครูบาอาจารย์ของเราครับ แต่หลังๆมานี้ คนที่รู้จักลุงผมก็จะมาขอหลวงปู่ ซึ่งลุงก็ให้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆ ซึ่งในปัจจุบันก็คือรุ่นหลักๆครับ